สบายดีป้าลุง พบพ้อกับช่องบ่าวรุ่ง ป้าลุงเอ้ย ยามเช้าๆ มาขนฟืน มาขนฟืนไปนั่นแหละป้าลุงเอ้ย
ลงเตา
ขนวานนี่ขนบ่แล้ว
ไว้ลงเตาอบ วานนี่ค่ำก่อน
สบายดีพี่น้อง ขนฟืนกับบ่าวรุ่ง กับพ่อบ่าวรุ่งมื้อนี้
ตัวนี้สิเป็นง่ามันป้าลุงเอ้ย
แม่น
ตัวนั้นมันเอาขึ้นไปวานนี่
เอาไปเฮ็ดฟืนก้อนอันนี้
ต้นใหญ่เอาขึ้นวานนี่ เฮ็ดฟืนก้อน
นี่ให้แม่มันเป็นให้ ป้าลุงเอ้ย เป็นตากล้อง
สบายดีพี่น้อง มาเป็นมือกล้องให้บ่าวรุ่งมื้อนี้ พากันลงมาขนฟืน ตื่นเช้ามาก็ลงมาเลย ยามเช้าๆ ขนฟืนลงเตา เฮ็ดถ่านดัง พอได้นึ่งข้าวเฮ็ดกินอยู่ในครอบครัวหั้นแหละ พ่อแม่ลูก
บ่ได้ซื้อมี
เขาบ่ได้ซื้อ ซื้อก็บ่มีเงินคือว่าแล้ว เฮาบ่เคยซื้อ มีแต่เฮ็ดดังแต่ละปีก็
เขาขายสอบเท่าใด สอบ 10 กว่าพัน
แม่น
50 กว่าบาท 50 บาท
สอบน้อยๆ น่ะก็สอบ 50 60 บาท นี่ก็เฮ็ดดังเอา มันขอไม้ในนาขยายนี่แหละ มาลงพอได้ดัง
แม่น ตัดวานนี่
ตัดวานนี่ บ่าวรุ่งตัดวานนี่
เลื่อยเลื่อย บ่มีเหล็กสีฝน
แม่น เลื่อยก็บ่มีเหล็กสี ฝนก็ ฝนก็ฝนบ่เป็นนะ คงบ่เคยได้
ได้สองปาก สามปาก เบิด
ยืมเขามาตัด
เลื่อยฝน
ของพี่อ้ายบ่แม่นของเจ้าของ บ่เคยตัดได้จักเทื่อ บ่าวรุ่งกะ
เฮานั่นได้ฝนแน่มันก็ตัดมันก็คราวเดียว บ่เห็นบ่ของเขาน่ะว่าแต่
แม่น
ใช่แล้วจ้า จ้า
เห็นแต่ในของหมู่โลด ตัดคราวเดียวคราวเดียวนี่โลด ปั๊มกองกองกอง บ่เคยตัด บ่เคยได้ เหล็กตัดกับ
มีแต่กดคุ้มเอา ห้อยมันก็เมื่อยแล้ว ขนาดตัด
บ่ได้ผล มีแต่คุ้มใส่คุ้มใส่ ผู้ตัดที่เมื่อย ตัดแล้วขนบ่แล้ววานนี่
เฮ็ดฟืนซ้อน
มันนี่ยังเหลือแต่ฟืนน้อย แล้วมาแก่เอาอีก เมือซ้อน เออ ฟืนน้อยนี่ดังติดไว ดังง่าย ลงเตากับมอดก็มอดไว ฟืนใหญ่นั่นมอด หากดังคักคือกัน เพิ่นขนคือฟืนซอยพ่อ ก็เลยแม่เป็นมือกล้องให้
บักเอาอีกต้น
บักเอาอีกบ่ บักก็เอาลงเตาซะก่อน เที่ยวหน้าซะก่อน ลงบ่พอจั่งมาเอาใหม่ นี่ ปลายมันก็ได้รถหนึ่งแล้วเนาะ หลาย รวมแล้วผู้ที่สองรถ ฟืนต้นหนึ่ง นี่ ว่าฟืนใหญ่เบิดแล้วยังยังอยู่เนาะ
เป็นละหัวก็ได้
แม่นเลย
บ่เป็นละหัวเนาะ เป็นทาง
พ้อกันข้างหน้า
<coughs> บรรยากาศยามเช้าๆ ป้าลุงเอ้ย ช่วงเช้าๆ แดดยังบ่ เฮ้ ว่าคนละถืก เว้าบ่ถืกแล้วป้าลุงเอ้ย ก็ยังบ่ทันลมป้าลุงเอ้ย หรือว่าแนวใดล่ะมื้อนี้นะ มื้อวานนี่ก็ฮ้อน ฮ้อน <coughs> มื้อวานนี่ลงมาตัดฟืน โอ้ย ฮ้อนดีหลอป้าลุงเอ้ย ถ้าเบิ่งบ่อนรถมันสิคาหรือว่าบ่คากะ มารอลุ้นรอชมนำกันป้าลุงเอ้ย ซอยเป็นกำลังใจกำลังแฮงเชียร์ซอยป้าลุง ป้าลุงเอ้ย ถ่านกระจกกะเอาลงเทื่อหนึ่งกะประมาณ 10 กว่าสอบนี่แหละป้าลุงเอ้ย สอบปูนนะป้าลุงเอ้ย ถ้าเบิ่งตอนรถมาป้าลุงเอ้ย บรรยากาศยามเช้าๆ ป้าลุงเอ้ย ไป บรรยากาศยามเช้าๆ ป้าลุงเอ้ย แนมเห็นทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ มีกองเฟืองคือเขาเจ้ายังไคได้ป้าลุงเอ้ย เอามาไว้เคาท์ดาวน์หรือว่าไว้นั่งเล่นยามกลางคืนเนาะ ชมบรรยากาศท้องฟ้า หรือว่าแสง หรือว่าแนมเบิ่งดาวเบิ่งเดือนป้าลุงเอ้ย ดอกมะกอกป้าลุงเอ้ย กอกป่าก็ว่าได้ ใส่ก้อยกุ้งก้อยปลา คั้นส้มปลา หรือว่าตำหมากถั่วบ่ ตำจี่ขนมจีน หรือว่าตำหลายๆ อย่าง คั้นส้ม คั้นส้มปลาหยังแน่ ไคแน่ป้าลุงเอ้ย มาป้าลุงเอ้ย มาบ่าวรุ่ง ไปนำ
ไปนำ
ทิ้งไว้ต่างหาก เอาไว้กองมันกองมัน
แม่น
แล้วจึงเก็บง่าย
ตัวนี้นะ เวลาเฮาเอาลงแล้วเฮาตัดตัวมันคดแล้วก็แลก เฮาก็ซ้อนๆ ใส่พอดี
นั่นแหละ มันก็เลยว่า
ซ้อนคักนะ เอาไว้เฮ็ดพื้นซ้อนมัน สอยเลย สอยไว้แท้ก็เฮ็ดเวียกเนาะ
มื้อนี้ก็สิได้จบคลิปแล้วป้าลุงเอ้ย
แม่น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมช่องบ่าวรุ่งเด้อป้าลุง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมช่องแม่บ่าวรุ่งพี่น้อง ขอขอบคุณล่วงหน้า สบายดี คลิปหน้าพบกันใหม่